อันสามีก็เปรียบเช่นเณรกับพระ จำต้องละ ทั้งโทสะและโทสา แม้บางครั้งเกิดโกรธะ และโกรธา จำต้องปิด วาจาเพื่อข่มใจ มอบความรัก ภักดีที่เลอค่า แม้หลายคราถูกข่มเหง ก็ทนไหว ไม่เคยเที่ยงเมียรัก ให้เสียใจ แอบร้องไห้เมียเป็นมวยสวยจริงๆ